สวัสดีครับ แกะกล่องดูของด้านในไม่ประกอบนะฮะ เมื่อไหร่จะประกอบก็ไม่รู้นะฮะ คอลเลกชันที่ผมสะสมนะ Figure Rise Standard Amplify นะฮะ กับ digimon 02 paildramon นะฮะ ตัวนี้ไปร่างผสมเนาะระหว่างสติงมอนกับ วีดามอนบอกว่าจำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ Figure Rise Standard จะเป็นพวกที่มี detail แบบเยอะมาก ๆ เลยนะฮะ ซีรีส์ digimon ที่ไม่อิงอนิเมะแต่ว่าอิง detail เป็นหลักนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ นี่คือท่ายืนนะฮะ จะมีด้วยกัน 2 ปีกนะ ปีกก็จะเป็นปีกมังกรนะ แล้วก็ฉากแอคชั่นนะฮะ ตัวนี้มีความเท่ตรงที่ว่ามันมีปืนที่เอว 2 อันนะฮะ เราก็จะมาดูของด้านในพร้อมกันเลยนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะกล่องเล็กพอสมควรนะ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะฮะ ที่เป็นซีรีส์กล่องแบนนอนนะมัน จะยาวมาก อันนี้จะเป็นแผง 1 2 นะฮะ สีดำมันวาวเลยเนาะ แล้วก็ 3 4 นะฮะ มีสายด้วย 5 6 สายตรงนี้ไว้ทำอะไรวะ น่าจะไว้ประคองปืนป่ะ 5 6 ตัวนี้สติกเกอร์นะฮะ 7 8 นะครับ 9 10 มี 10 แผงนะฮะ แล้วก็เป็นตัวคล้ายๆว่าตัวด้านแบบเบาของปีกอะนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ทำไม อ๋อ ดุกมอน Special Custom นะฮะ ดุกมอนสีพิเศษนะฮะ สั่งได้ทาง Shopee ด้วยพรีเมียม Bandai ซึ่งผมก็ไม่เอามานะฮะ ผมเก็บตัวธรรมดาดีกว่า P Bandai แพงนะฮะ ก็บอกเลยไม่ค่อยเก็บนะฮะ จะบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่นักสะสมแท้นี่หว่าใช่ใช่ผมเก็บไว้ตัวธรรมดาสบายใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค มีทั้งหมด 10 แผงด้วยกันนะครับผม ส่วนประกอบก็ประกอบง่ายมาก ไม่ได้มี detail อะไรมาก สีค่อนข้างจะแยกชัดเจนนะแทบไม่ต้องไปทำสีอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะ ปีกสีปีกสีปีกนะ แล้วตัวสายๆเนี่ยมันเอาไว้ต่อตรงไหนวะ อ๋อ ไว้ทำกรงเล็บ กรงเล็บตรงแขน มีกรงเล็บตรงแขนที่สำหรับแบบยิงได้นะฮะ แต่มีแค่เส้นเดียวนี่นะ โอเคตามนี้เลยนะพกปืนได้นะ ปืนที่เอว อารมณ์เหมือน Strike Freedom นะฮะ นี่คือฉากแอคชั่นนะครับ ค่อนข้าง detail แยกสีชัดเจนแล้วก็เท่อีกตัวหนึ่งนะฮะ เอา ก็หวังว่าหมดแล้วมั้งซีรีส์ digimon เนี่ยจะทำอะไรอีก จริงๆก็มีหลายตัวที่น่าทำซึ่งผมก็อยากได้อยู่ แต่ว่าก็ รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ โอเคครับ เก็บเข้าที่เดิมนะฮะ ส่วนใครอยากดูพี่ครับประกอบให้ดูหน่อย ก็สักพักใหญ่ๆเลยอะดูแล้วแต่ มีอารมณ์ต่อก็จะต่อหรือว่าถ้าไม่มีอะไรทำก็ค่อยค่อยต่อเนาะ ตอนนี้ยังแบบมีอะไรทำเยอะเลย ช่วงนี้จะไป หมกมุ่นกับตัว ช่องเกม พอดีผมทำช่องเกมไว้อยู่แล้ว ช่องเกมมันเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยจะไปอัด รัวๆไปหมดกับช่องเกมเยอะหน่อย ส่วนช่องหลักยังทำอยู่นะฮะ ช่องหลักยังทำอยู่แต่ว่า ไม่ได้มีคลิปต่อเนื่องนะ ถ้าอยากดูคลิปต่อเนื่องไปดูช่องเกมนะฮะ สนับสนุนช่องเกมให้มันมีรายได้เยอะๆ ผมก็ ดีใจละ พยายามจะเฉลี่ยช่องให้มันเท่ากันจริงๆ ผมมีอยู่4ช่อง เนาะ ก็จะแต่ว่ารีเมคในการทำแต่ละวันจะได้ไม่เกินประมาณ 2-3 คลิปเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอเค คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ ไม่อยาก figure หาซื้อที่ไหน figure หาซื้อได้ตามพวกแอป Shopee หรือว่าร้าน model กันพลาที่ยังมีอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งออกไม่นาน แต่ถ้าใครอยากได้รถธรรมยาแนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะ เข้าไปเลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปด้านล่างนะฮะ ตรงช่องคำอธิบายนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ